ควร เรามากินกันเรามากินกัน ต้องใช้มือนะครับ
ใส่มือนะคะ
ใช้มือไปเลย
ใส่สองไม่ได้หรอ
อืมอืม โอ้ย ชื่อลอง
มันอร่อยมากเลยนะแก
ไก่ย่าง
มันกรอบ
อืม
จางบ่
บ่จางดอก
บ่เอาน้ำปลามาลงบ่
ปูมันเริ่มฝ่อเลยเนี่ยไม่ได้เอาน้ำออก ต้องตัก ฝ่อด้วย
ก็จะมันกินคำใหญ่โพดคำใหญ่โพดแต่เขาว่า
ในกี้ก็จะว่าได้ยัดเขาเนาะ
แซ่บเนาะ ก็จะเฮ็ดที่ข่อยเลยมันแซ่บ
ก็แซ่บเนาะ
ปลา ครับ ใส่หมดเลยแม่ขนมเส้นแม่
บ่เผ็ด
กินไก่
วันนี้ทำอะไรทำนาเนี่ย
สามเขา หมองที่มันบางๆน่ะ เขาลงไปสาม
ข้าวเจ้าบ่ มื้อนี้เฮ็ดข้าวเจ้า ข้าวเหนียว
อืม
ต้มปลาแซ่บ
ต้มปลาคอ
ต้มปลาคอใหญ่
ไหนซิมซิ
ต้มมันนานนะจ๊ะต้มนานๆจ้ะ
อืม นัว
ใส่ ใส่มดแดง
อะไรแต่มดแดง
นี่แหละ
ที่มันสมๆนะมดแดงเนี่ย
ใส่มดแดง
อืม
ต้มใส่มดแดง
ไหนตัวมดอ่ะ
ไม่หมอ
นั่นแหละ
อืม
น้ำ นัวอยู่น้ำมัน ข่อยมันไปทางพุ่นเบิดความนัว
อืม
สดน้ำใส่นัว
โอ้ย
อืม
อืม
อยากน้ำ
มีทุกที่จริงๆ ค่ะไม่มีคอกวัวนะ คอกหมูคอกวัว
มันจะเกิดธรรมชาติเนาะมันมาแล้วค่ะ ผักกระเทียมตัวนี้แซ่บเลย
ตัวนี้เป็น
อืม
พวกป่า
อืม
ทุกอย่างอร่อย
เออให้มากินแบบนี้มันอร่อยทุกอย่างเนาะ
เป็นนั่งร้านบ่อร่อยหรอก นั่งร้านไม่อร่อยนะคะ
ก็เลยเนื้อเก็บดิบ งามไม่ของล่าง
ว่านฝนตกไหมแม่
ตกเมื่อคืน
มันคือแบบ มันเป็นโล่งบึ้มบึ้มบึ้มคึมจังแห้ง เป็นตาตกแห้งตกน้อยเดียวนึง
อืม
เช้าจ่อย
มันตกแฮง
มันมาบึดคือจังสิตกแห้งเหรอพอแต่มันมองมามันหนีอืม
เพราะว่า ตอนมันตกเหลียวไปในตลาดมันแกล้งนะ
อืม
ที่เขาก็ไปเนาะแจ้ง
อ่ามันแกล้งทั้งตลาด
บ่ตกจ่อยที่แรกกัน เดิมคึมมาอยู่เป็นแต่แห้งแต่ว่ามือนี่วะ
น้ำมันท่วมหลายเพียงน้ำท่วมเขา
อืม
ขนมเส้นคือบ่ดีว่ะ มันขาด
ซื้อน้ำยาสีติ
ไม่ดี
เอาเด็ดไม่ได้อ่ะ นี่ เม็ดกระถิน อืม
มันมันดีเนาะ มันอร่อย
กว่า
สดเอาน้ำมัน
อืม จนน้ำมันแซ่บนัว
มันสดไปอ่ะ
ตรงนั้นต่างหากเลยจึงสดน้ำน้ำกลนเออ
เออ
เดี๋ยวสดน้ำตามเลยนะ
น่า ว้าว นี่
นั่นแหละ
นี่อ่ะ เขาคิดถึงส้มตำคุณแม่
เพื่อ
ลูกค้าอะ
เพีย
เขาอยากมากินอีก
เนี่ย กลับมาเนี่ย
อีกสามเดือน
มันเปิดไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่า นี่เป็นคลิปเก่าไม่ใช่นะครับ แม่ยังไม่บินนะ
<laughs> เอาคลิปเก่ามาลงบ่ <laughs>
บินวันที่ยี่สิบเอ็ด
อันนี้แม่ยังไม่บินนะครับ แม่ปิดร้านทำนาก่อน
เราต้อง เราต้องเตรียมหน้าให้มันแล้วก่อนให้มันไปได้
อืม
มาเด้อผู้ใดสิไปขี่เครื่องบินนำก็ได้
อืม
แม่หอยขี่เครื่องบินปีละหลายลำเด้
แล้วปีนี้ไปลงอะไรก่อน
ก็ต้อง
ลงกาตาร์ก่อน
บางปีก็ได้ลงตุรกี บางปีก็ยาว
อืม
บางปีก็เที่ยวเดียว
อ๋อบางปีก็บินตรงเลย
อืม
จบเลยนะ
ปีนี้ มันจอง จองเชียงไม่ได้
อืม
ปีนี้ลง ลงกาตาร์ก่อน
แล้วก็รออีก รอไปอีก รอขึ้นอีก
ก็ ไม่ได้รอลงไปก็จะขึ้นเลย
อืม
เขาลงจากเคียง นี่แหละเขาก็ขึ้นเคียงอืม
ลงเฮลซิงกิ เอฟ ซี คนไหนอยู่ฟินแลนด์ก็ ฝากไปหาคุณแม่ด้วยนะ
นิกกี้จะไปรอแม่อยู่ อยู่โอ้โห
โอ้โห
โห
ทำไมมันผ่านเหรอ
มันก็บ่ไกล ไม่ไกล
ติดกับอะไร เกี่ยวกับเกมมี่เหรอ
อืมไกล มันก็บ่ไกลมันก็ร้อยกว่าโล
โอ้โห
ร้อยกว่าโล
มาดามนิกกี้เหรอ
อืม
มาดามนิกกี้ยังติดค้างเก่งอยู่นะ จริงยังทำภารกิจไม่สำเร็จ
สิครั้งอ่ะ
ติดค้างไงยังไม่
อืม
เอฟ ซี ฟินแลนด์นะครับ ไปหาคุณแม่ได้
ยังไม่บินนะคะเหลืออีกหลายวันนะคะเหลืออีกครึ่งเดือนนะคะ
<laughs> คุณน้อง แป๊บๆแหละ
เนาะ บ่โดนเนี่ยเนาะ ได้ สิบเจ็ดมื้อ
อืม นี่ก็วันที่สี่ละ
ความแซ่บนะผู้ใดกินได้กินโลดค่ะ
อืม
จังไงก็สิบ่แซ่บ
กินได้ดีแล้ว
เรากินได้เราก็ทำงานได้
อืม เว้ยใส่ถุงเท้าหล่อเลย <laughs> ใส่ถุงเท้าหล่อแล้วนะ ไม่เห็นนาใส่ถุงเท้าหล่อละ
มันบ่ได้ดำนั่น เขาย่างหา
อืม
หมองละต้นสองต้นสามต้นไป
เขาย่างหาหมอนหวางแหม มันก็ปักลงปักลง
อืม เอาว่างก็ไปปักลง
ตรงไหนมัน
เอิ้นว่าส
มันไม่มีต้นข้าวเอาไปเสียบ
สามเขา
อืม
พอกินบ่คักติเอานี่เทเอานี่เทลงหั่นพอเราสิบอกนะ
อะไร
พอแล้วสิออกมาสุหลีแล้ว
อ๋อ อืม
มา
อ๋อพ่อจะเอามาคลุก
แซ่บบ่
อืมบ่จางบ่จาง
น้ำปลา เอาปิดแล้วค่ะ
อย่างไรเขาตัดไม้ปักปักปัก
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังมันเขาอาบน้ำติ
อืม โอ้ แซ่บ อุ้ยตัวใหญ่คันเลยนี่ ปลาช่อนเนี่ย
เอาน้ำมันพอแล้ว
เนี่ย
น้ำกับปูมัน
สั่งแมงวันเนาะ
อืม
กับกับกับจะแบบนี้
<laughs> เสียงแมงวัน อืม อืม
เผ็ดแล้วติ
เรื่องกินเรื่องกินไม่ได้หวั่นไหวนะไข่
งาม เขาบอกว่าดู ดูเพลินจนหลับไปด้วยเลย ดูกินไปด้วย
ขันเพื่อนก็สิหลับ
เพื่อนเนาะเพื่อนแท้หลับวะ
ดูจนหลับ ดูแม่กินจนหลับ
มันก็แซ่บเนาะ แม่บ่ได้เป็นนางงามเนาะแม่ก็กินคำใหญ่ๆแต่มันจึงแซ่บเนาะ กินคำน้อยบ่แซ่บดอก
อืม
วิธีนั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าได้เก่ง
เออ
ถ้าสิเบิ่งคนดูคนมันให้เบิ่งวิธี
กิน
อืม
เพราะว่า
กินเดิน
เดินต้องเป็นยังไง เดินเร็ว
เดินต้องเร็ว
กินต้องเร็วเหรอ
ถ้ากินคำใหญ่ กินคำใหญ่กินไวกินฟ้าคนดู เขาเรียกว่าคนขยัน
อืม
กินกินคือซกมวยเขาเอิ้นนะ
<laughs>
กินปานซกมวย
ก็คือคนขยัน
เขาเรียกว่าคนขยัน ถ้าคน เนี่ย
<laughs> เขาเรียกว่าคนอะไร
เนี่ย
<laughs> เขา
ลองดูนะถ้าคนเนี่ยมึมมั่มมึมมั่มนี่การเฮ็ดเวียกนี่สู้เพิ่นบ่ได้ดอก
กิน
อาจิมาที
<laughs> ซิดเลย
ไม่ผ่านค่ะ
เออ เอาเราเป็นแม่สีเหลืองก็ต้องกินแบบเรียบร้อย
บ่เรียบร้อยดอก
บ่เรียบร้อยดอกปะนะ
บ่เรียบร้อยก็เป็นแม่ซีเรียนได้
เนี่ยใช่ไหม
อืม อืม
นะรูดเอารูดเอาครับ
ซุ่มเหยียบขี้ไก่บ่แตก เราเป็นอะไรเราก็เป็นแม่สีเรือนได้
โอ้ อุ้ยหมดจริงอ่ะตั้งเยอะ ดูขนมจีนตั้งเยอะแม่กับพ่อกินหมดเลย
กินเนาะ
เนี่ย
น้ำมันเบิดแล้ว
อวยรวยหมดแล้วน้ำอ่ะ
หมดแล้วจ้า
นัวครับ โอ้
นี่เขาเอิ้นมากินแท้
อืม
นี่เขาเอ่นว่าอิ่มแท้
อืมสุดยอดครับ อืมมักแท้ๆทาเบี้ยปาก เพิ่น โอ้
ปะกรนะจ๊ะ
อืม สุดยอด อืม
โอ้ย น้ำ น้ำมูล
อืมสวย